สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคยครับสำหรับวันพฤหัสแบบนี้จะเป็นคิวของเกมยูโรปาลีกที่เดินทางมาถึงรอบรองแล้ว โดยจะแข่งขันพร้อมกันทั้ง2คู่ รวมถึงมีเกมบุนเดสลีกานัดตกค้างอีกคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์จากพวกเราฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เว็บตรงของคนรุ่นใหม่ การเงินแข็งโป๊ก โปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่เพียบแอบกระซิบตรงนี้ว่าน้องใหม่รับเพิ่มไปเลย 100% หากเพื่อนๆคนไหนสนใจร่วมสนุกสามารถกดมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกมาดูเกมบุนเดสลีกาเกมตกค้างกันก่อนเลย โดยจะเป็นเกมระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับไฟรบวร์กเกมนี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก โดยทางแฮร์ธ่าเจอวิกฤตโควิดทำให้ต้องเลื่อนเกมไปหลายนัด ซึ่งเกมแรกของการกลับมาพวกเขาบุกไปเสมอกับไมนซ์1-1 เท่ากับการลงเล่น 6 นัดหลังสุดในลีกนั้น ชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้นัดเดียวต่อดอร์ทมุนด์ไป 0-2 ถือว่าโอกาสอยู่รอดยังพอมีครับ เพราะว่าแม้จะรั้งอันดับรองบ๊วย แต่ยังมีเกมอยู่ในมืออีก 2 เกม หากเก็บ 3 แต้มได้สักนัดจะพ้นโซนแดงทันทีครับ ทีมเยือนลอยตัวแล้วไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้น แต่ 2 เกมหลังนั้นเก็บมาได้ถึง 4 แต้มจากการเล่นในบ้านตัวเอง ส่วนผลงานยามออกไปเยือนของพวกเขาไม่ดีนัก 7 เกมหลังออกไปเยือนนั้น พวกเขาเก็บได้เพียง 4 คะแนนเท่านั้นครับยิ่งเกมนี้พวกเขาไม่มีลุ้นใดๆแล้ว อาจจะทำให้เจ้าถิ่นมีลุ้นมากขึ้น ดังนั้นเกมนี้มองว่าทีมที่มีแรงจูงใจเหลือล้น มักจะน่าเชื่อใจมากกว่าครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าบอลปล่อยจอยของทางไฟบวกนั้นจะออกมาหน้าไหน ข้ามมาดูเกมยูโรป้ารอบรอง คู่แรกเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับบียาร์เรอัลโดยเลกแรกนั้นเป็นทางทัพเรือดำน้ำสีเหลืองชนะมาได้2-1 เกมนี้ทางเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกครับ ทางฝั่งปืนใหญ่เลือกที่จะพักตัวหลักบางรายเอาไว้ในเกมล่าสุด ซึ่งในลีกก็สามารถบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลมา 2-0 อย่างไรก็ตามอาจจะไม่มีความหมาย เพราะพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 9 ของลีก ยังต้องหวังพึ่งแชมป์รายการนี้เท่านั้นหากอยากกลับไปเล่นบอลยุโรปในปีหน้า แต่เกมนี้พวกเขาจะไม่มีเซบายอสที่โดนใบแดงไล่ออกในเลกแรก ส่วนทางทัพเรือดำน้ำพักตัวหลักเอาไว้เกือบยกทีม แต่เกมที่ลงเล่นมาในช่วงสุดสัปดาห์ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ในลีกได้1-0 ทำให้ปัจจุบันขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 แต่ก็คงไม่มีผลอะไรมาก เกมนี้บีบให้เจ้าบ้านต้องชนะเท่านั้นครับ ส่วนทีมเยือนหากจะแพ้พวกเขาต้องยิง away goal คืนมาให้ได้อย่างน้อยลูกหนึ่ง เชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านลำบากแน่นอน เพราะดูความฟิตก็น่าจะเป็นทีมเยือนที่ดูดีกว่า แถมประสบการณ์ของกุนซือในเกมรอบน็อกเอาท์ยังมีมากกว่าเยอะ ด้วยสไตล์ของปืนใหญ่ในปีนี้ถนัดเล่นเกมรับและสวนมากกว่า และมองที่สถานการณ์ที่ต้องบีบให้ชนะทำให้เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่พอสมควรครับ ดังนั้นเกมนี้มองว่าทีมเยือนมีภาษีดีกว่า เชื่อว่าอย่างน้อยๆจะดึงเสมอและผ่านเข้ารอบไปได้ครับผม สนับสนุนโดยลูก้าเบ็ด369 ปิดท้ายกันด้วยเกมยูโรป้าอีกคู่ระหว่างโรม่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเลกแรกทางแมนยูเปิดบ้านถล่มไปได้6-2 และเกมนี้พวกเขาต่ออยู่ครึ่งลูก เจ้าบ้านนั้นวิกฤตจะจัดครับ หลังเกมลีกบุกพ่ายซามโดเรียไป0-2 ทั้งที่ส่งตัวหลักลงหลายคนทำให้ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนั้นเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 โดยปัจจุบันโดนซาซูโอโลไล่จี้เหลือ 2 แต้ม จะตกอันดับบอลยุโรปแล้วครับ แถมเกมนี้จะขาดตัวหลักมากมายไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้า และเกมนี้บังคับให้ต้องชนะ 4-0 เป็นอย่างน้อยหากหวังเข้ารอบ ส่วนทีมเยือนนั้นลอยตัวแบบสุดๆครับ สถานการณ์ในลีกนั้นไม่มีอะไรต้องห่วง ถ้าไม่ทะลึ่งโดนพรีเมียร์ลีกตัดแต้ม เพราะเกมลีกนั้นล่าสุดดันปล่อยให้แฟนบอลเข้าสนามไปประท้วงทำให้เกมแดงเดือดนั้นล่าสุดต้องถูกยกเลิกไปครับ แต่กลายเป็นว่าพวกเขาได้พักมาเต็มๆ1สัปดาห์ เกมนี้เลยมองไม่เห็นโอกาสที่จะตกรอบครับ ผู้เล่นในทีมก็อยู่กันครบ ขาดแค่ฟิลโจนกับมาซิยาลเท่านั้น ดูแล้วเกมนี้ทีมเยือนคงชิลมาก ยิ่งด้วยสไตล์เน้นรับและรอสวน การจะบุกมาแพ้เกมนี้ถึง 4 ประตูแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ มองแล้วเจ้าบ้านที่ต้องบุกใส่ท่าเดียว น่าจะเจอเกมสวนกลับบวกกับความฟิตของทางแมนยูเล่นงานแน่ๆ ดังนั้นเกมนี้มองว่าทีมเยือนเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ยกเว้นพวกเขาจะมาเล่นชิวๆประคองตัวเข้ารอบโดยไม่สนผลแพ้ชนะเท่านั้นครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ความสนุกครบครันรอทุกท่านอยู่ และวันนี้พวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ